วัดปู่บัว เป็นวัดหนึ่งในเส้นทางประวัติศาสตร์ตามตำนานสมเด็จพระนเรศวร ว่ากันว่าเป็นสถานที่ปลูกบัวเพื่อขอขมาดวงวิญญาณ ของเหล่าทหารที่เข้าร่วมสู้รบในสงครามยุทธหัตถีที่ทรงมีต่อพระมหาอุปราชาแห่งพม่า เมื่อปีพุทธศักราช 2134 นี่คืออีกมุมมองของเส้นทางประวัติศาสตร์ฟากฝั่งแม่น้ำท่าจีน เมืองสุพรรณบุรีฝั่งตะวันออก ประวัติความเป็นมาของวัดปู่บัว ไม่ทราบประวัติการก่อตั้งที่แน่ชัด เดิมน่าจะมีชื่อเรียกว่า วัดปลูกบัว ต่อมาน่าจะมีการเรียกผิดเพี้ยนเสียงเป็นชื่อว่าวัดปู่บัว แต่เนื่องจากโบราณสถานที่ปรากฏอยู่ซึ่งได้แก่เจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมที่สร้างลดหลั่นกันขึ้นไป สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเป็นอย่างช้า แต่เนื่องจากหลักฐานซึ่งเคยมีการสำรวจพบชิ้นส่วนเตาภาชนะดินเผาโบราณและเศษภาชนะต่างๆ ตลอดสองฟากแม่น้ำสุพรรณบุรี ทำให้สันนิษฐานได้ว่าบริเวณที่เป็นวัดปู่บัวและบริเวณโดยรอบน่าจะเคยเป็นที่ตั้งของชุมชนในสมัยโบราณที่มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 17 ลงมาเป็นอย่างน้อย กรมศิลปากรได้ประกาศให้วัดปู่บัวขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 52 ตอนที่ 75 วันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2478
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมเที่ยวชมวัดปู่บัวแหล่งท่องเที่ยวในตำบลสนามชัยกันค่ะ
สวัสดีครับ ต่อมาเป็นส่วนของอุโบสถของวัดปู่บัวนะครับ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2488 ครับผม ขนาด 5 ห้องนะครับ กว้าง 8.5 เมตร ยาว 24 เมตรครับผม เชิญรับชมด้านในได้ครับ นี่เป็นพระพุทธรูปองค์แรกครับผมที่เก่าแก่สุดภายในอุโบสถนะครับผมก็ชื่อว่าพระพุทธรูปนาคปกครับผม
พระพุทธรูปนาคปก ประดิษฐานภายในอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปหินทราย ปางนั่งสมาธิบนขนดพญานาค 3 ชั้น มีเศียรพญานาค 7 เศียร ศิลปะเขมร อายุราวพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18
ส่วนพระพุทธรูปองค์ต่อมานะครับ เป็นพระพุทธรูปหลวงพ่อสามโบสถ์นะครับผมเป็นพระพุทธรูปเป็นพระประธานประจำอุโบสถนะครับปางมารวิชัยครับผม
หลวงพ่อสามโบสถ์ พระประธานประจำอุโบสถ ปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้าง 79 นิ้ว เนื้อศิลาแลง มีอายุประมาณ 200 ปี เป็นพระพุทธรูปที่ย้ายมาจากวัดเสือที่อยู่ทางทิศใต้วัดปู่บัว เป็นพระประธานที่ประดิษฐานมาแล้ว 3 อุโบสถ
ต่อมาเป็นส่วนไฮไลท์ของโบสถ์นะครับ เป็นภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังในเรื่องของพระพุทธประวัติของพระพุทธเจ้านั่นเองครับผมเชิญรับชมภายในรอบโบสถ์ได้เลยครับ
สถานที่สำคัญและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดนะคะ ตรงนี้นะคะคือเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ลักษณะนะคะเป็นฐานทรงสี่เหลี่ยมสูงค่ะ
เจดีย์ทรงสี่เหลี่ยม ลักษณะส่วนฐานเป็นทรงสี่เหลี่ยมสูงซ้อนกันสองชั้น มีบันไดทางขึ้นด้านหน้าสู่องค์เรือน ธาตุซึ่งเป็นห้องที่สำหรับประดิษฐานพระพุทธรูปภายใน ส่วนอีกสามด้านทำเป็นซุ้มจาระนำประดิษฐานพระพุทธรูปปั้น ปางประทานอภัย ส่วนยอดทำเป็นทรงสี่เหลี่ยมลดรูปซ้อนลดหลั่นกันขึ้นไปต่อเนื่องกับส่วนของเรือนธาตุอีกชั้นหนึ่ง ทั้งสี่ด้านทำเป็นซุ้มจาระนำขนาดเล็กประดิษฐานพระพุทธรูปทั้งสี่ด้าน ส่วนปลายยอดทำเป็นลักษณะมาลัยลูกแก้วแหลมชะลูดขึ้นไป แต่หักชำรุดลงมาเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งปัจจุบันกรมศิลปากรได้บูรณะซ่อมแซมเรียบร้อยแล้ว
ส่วนตรงนี้นะคะคือเจดีย์ลายนะคะ ตั้งอยู่หน้าเจดีย์ประธานนะคะ เดิมเคยมีประมาณ 7 องค์ค่ะ
เจดีย์รายตั้งอยู่หน้าเจดีย์ประธาน มีประมาณ 7 องค์ ซึ่งแบ่งเป็นสองรูปแบบ คือ เจดีย์ทรงมณฑปะยอดระฆัง เจดีย์ทรงระฆังเหลี่ยมย่อมุม ไม้สิบสอง
สถานที่สำคัญต่อมาของวัดปู่บัวนะครับ เป็นพระพุทธรูปนะผมหลวงพ่อนาคปกครับผมเป็นองค์พระพุทธรูปจำลองที่มีขนาดใหญ่จำลองมาจากพระพุทธรูปหลวงพ่อนาคปกในอุโบสถนั่นเองครับผมตอนนี้ทางวัดกำลังดำเนินการสร้างโดมเพื่อครอบหลวงพ่อนาคปกอีกทีครับผม เชิญรับชมได้เลยครับ
และสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งนะคะ คือวิหารหลวงพ่อพระร่วงโรจน์เนรมิตนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับหลวงพ่อนาคปก องค์จำลองนะคะ
ต่อมาเป็นพื้นที่ไฮไลท์ส่วนสุดท้ายของวัดปู่บัวนะครับ จะเป็นศาลามหาเศรษฐีนะครับผม ของคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมนะครับผม เชิญรับชมด้านในได้เลยครับผม